ด้านหน้าที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเอ่อดอยหลวงเชียงดาวนะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาเลาใหม่ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศในหมู่บ้านกัน จุดแรกนะครับก็จะเป็นที่พักชื่อว่าบ้านระเบียงดาวนะครับ อันนี้จะเป็นที่พักที่แรกของหมู่บ้านเลยนะ ก็จะมีเป็น coffee ที่พักนะครับ แล้วก็เป็นอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะครับ จุดแรกนะ บ้านระเบียงดาวเดินเข้าไปก็คือจะเป็นจุดไฮไลท์ที่คนจะชอบมา ถ่ายรูปกันเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูตรงนี้กันต่อ <laughs> น้อง ข้อห้ามก็คืองดกิจกรรมที่ใช้เสียงหลังเวลาสี่ทุ่มนะครับน้องหมากำลังกินนี่อันนี้น่าจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน น้องกินอะไร ฝั่งทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็นบ้านวิวดอยหลวงนะครับ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูป้ายเนาะเผื่อสมมติว่าแบบใครจะมาติดต่อบ้านวิวดอยหลวงบริการที่พักอาหาร ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เก้า แปด สอง เจ็ด สอง นะครับ บ้านวิวดอยหลวงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เก้า แปด สอง เจ็ด สอง นะครับ ติดต่อสอบถามตรงนี้ได้เลยนี่ ก็จะเป็นแบบอยู่ด้านบนหน่อยก็จะเห็นวิว ทิวทัศน์อยู่ เดี๋ยวเราจะพาแบบเดินชมบรรยากาศในหมู่บ้านนะ ว่ารอบๆหมู่บ้านเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองเดินลงไปด้านล่างดูเลย อันนี้คือ จุดแล้วจุดสุดท้าย ตอนนี้เราพักอยู่ที่บ้านระเบียงดาวนะครับ เดี๋ยวจุดสุดท้ายเราก็จะพาไปดูบ้านระเบียงดาวอีกทีหนึ่งเนาะ บ้านระเบียงดาวสามารถที่แบบ search ใน เอ่อ Facebook ต่างๆได้ คือที่พักต่างๆเนี่ยก็คือแนะนำอาจจะ search ผ่านทาง Facebook นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีแบบเพจ Facebook อะไรของเขาอยู่นะ ซึ่งสามารถที่จะจองแล้วก็มาพักได้เลยนะครับ นี่ มีแบบเป็นเต็นท์ด้วย เดี๋ยวลองมาเดินดูนี่ นี่มีพลังงานแสงอาทิตย์นะ ด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นร้านอาหารนะครับ มีกาแฟสด มีอาหาร มี เอ่ออาราคาร์ทเนี่ยนะครับ นี่ที่พักด้วยนะฮะ ก็คือจะเป็น ชื่อว่าบ้านฮักเฮือนสุขนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบบรรยากาศประมาณนี้ มันก็จะมีแบบเป็นวิว เห็นแบบดอยหลวงเชียงดาวสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ ขายกาแฟขายอาหารอะไรอย่างงี้นะครับ บ้านฮักเฮือนสุขอยู่ด้านโน้น มีที่จอดรถ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะ เดินพาเดินไปดูด้านล่างกัน นี่ ดู วิวดอยหลวง วิวดอยหลวงเชียงดาว สวยงาม คือช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยอาอาจจะแบบ บ้านหมู่บ้านก็อาจจะยังไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ นี่บ้านสายหมอกโฮมสเตย์บ้านพักอาหารนะครับ อยู่ฝั่งทางนี้ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า แปด นะครับบ้านสายหมอกนะครับ โอ้ยไก่เยอะมาก อ๋อเขา โอ้ด้านนี้ก็ มีห้องอันนี้ สองหลังนี้เป็นชื่อว่าบ้านหมอกอรุณนะครับ บ้านหมอกอรุณ เบอร์ติดต่อก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เจ็ด สอง สี่ นะครับบ้านหมอกอรุณนี่สองหลังนะครับ ก็จะมองออกไป เห็นวิวทิวทัศน์ฝั่งทางนี้นะครับ ก็คือแต่ละหลังก็จะเห็นวิวแตกต่างกันมองทางนู้นได้ส่วนมาก ถ้าแบบหมอกมันจะมาทางฝั่งทางนู้นเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูตอนเช้า อันนี้บ้านหมอกฟ้านะครับ อยู่ด้านขวามือ ก็จะอยู่คนละฝั่ง นี่เห็นไหมบรรยากาศแบบ หมู่บ้าน จริงๆเราสามารถเดินลงไปด้านล่างแล้วก็เดินไปลัดไปนู่นได้นะมันจะมีแบบหมู่เป็นบ้านอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวลอง เดินชมเดินชม เผื่อว่าแบบใครจะมาก็ลองมาได้นะ search แบบบ้านนาเลาใหม่ บ้านนาเลาใหม่ เอ่อเชียงดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่พักดอยหลวงเชียงดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ ฝั่งนี้จะเป็น บ้านหมอกแสงดาวบ้านหมอกแสงจันทร์บ้านโอโซนนะครับ นี่ เดี๋ยวลองดูด้านนี้ อันนี้อันนี้เป็นบ้านบ้านลีซู นอนหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปีอ๋อ บ้านลีซู มาอยู่ด้านล่าง เมื่อก่อนเมื่อก่อนรู้สึกว่าเขาจะขายอันนี้ด้วยนะเขาจะขายของแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะปิด บ้านสายหมอก <laughs> น้อง น้อง <laughs> น่ารักเชียว อ่ะเดี๋ยวเราเดินลองเดินไปดูด้านล่างเลย ลองดูซิว่าด้านล่างสุดนี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมีเป็นบ้านชาวบ้านด้วย แล้วก็เป็นแบบที่พักด้วยเนาะเขาก็จะทำที่พักรวมๆกัน อันนี้น่าจะเป็นแบบที่พัก มาล่านี่ อ๋อ นี่เดี๋ยวเรามากิน มีแบบลูกชิ้นมีมาล่านะครับ ฝั่งนี้เป็นบ้านสายหมอกโฮมสเตย์ นี่บ้านสายหมอกนะครับ ก็คืออ๋อมีแบบมีน้ำมีอะไรอย่างนี้ด้านนี้ อันนี้เป็น บ้านแสงตะวันนะครับ อ๋อหมดแล้ว มันก็น่าจะแบบ ยาวๆมาถึงนี้ บ้านแสงตะวัน อันนี้ก็ น่าจะแบบหมดละ นี่นะ วิวแบบ วิวนี้ก็สวยนะ นี่ รอบโปโป บ้านทะเลหมอก อืมอันนี้คือบ้านทะเลหมอกเดินลงไปด้านล่างนะครับ บ้านทะเลหมอกโฮมสเตย์ดอยหลวงนะ เนี่ย ก็จะมีส่วนมากก็จะมีแบบอาหารเป็นอาหารสองมื้อนะอาหารเย็นกับอาหารเช้าลงไปด้านล่างนะครับ เห็นตรงนี้รู้สึกว่าจะมีขายของกินไหม เนี่ยมาล่าลูกชิ้น
สบู่
อ้าวไปซื้อดิ เนี่ย
แปรงสีฟัน
เออก็ซื้อ อุ้ยอะโวคาโดกำลังโต ดูอะโวคาโด อะโวคาโดกำลังโตทุกคน แต่ยังกินไม่ได้ยังไม่สุก ตัวนี้เป็นจุดชมวิวบ้านสายหมอกครับอันนี้ก็จะเป็นมีแบบเต็นท์ด้วยมีเป็นบ้านเป็นหลังด้วยเนาะ ดูอะโวคาโดเขาใหญ่มาก อะโวคาโดอะโวคาโด
นี่อะโวคาโดเหรอ
นี่ไง
อันนี้คือต้นมันเหรอ
ใช่ต้นอะโวคาโดในลูกมันเนี่ย อันนี้เขามีแบบ ร้านขายของนะขายของแบบ ของกิน ไปเดินไปทางนี้กัน เดินต่อเดินต่อ โอ้ เป็นหมู่บ้านอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ก็มี บรรยากาศแบบสวยๆให้เรามาแบบเยี่ยมชมนะครับคือ คนอยู่ที่นี่ก็คืออายุยืนกันนะ <laughs> มีความสุข แล้ว คือน้องหมาน้องหมาก็นั่ง
ดีนะที่เดินไปอ่ะได้ซื้อ
อืม ได้ <laughs> น้องหันไปหันมาหันไปหันมา
น่ารักนะน้องแบบกระดิกหางด้วย น้องแบบ ต้อยหงอยเหงา มันเป็นสบู่
<laughs> เทใส่ปากซะหน่อย
มันมีของกิน
ลองชิมไหม มันจะเป็นฟองนะ <laughs> ขนมมันนี้จะเป็นฟองเนี่ยข้างล่างอ่ะ
นี่ดอกไม้นี่น่ารัก
มันเป็น ข้างข้างล่างมันเป็นไอเนี้ยเขาเรียกอะไรมันเป็นแบบรีซูอะไม่รู้ว่า
จุดชมวิวแล้วเนี่ย
เขา ไม่รู้ว่าเขามีของขายหรือเปล่า ไหนสิ อ๋อ โอ้ตรงนี้ก็วิวสวย เนี่ยบ้านรีซูมันอยู่ตรงนู้น
นี่รถมาจอดเป็นคันละตอนแรกมีคันเดียว
อืมอุ้ยมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศหมู่บ้านนะ อันคือก็จะเป็นที่พักหมดเลย ถ้าใครมาก็เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้วิวประมาณนี้ นู่นด้านล่างก็มี ด้านล่างนี้เป็นโอ้คือด้านล่างเนี่ยถ้าหมอกมานี่คือ อยู่บนหมอก บ้านพักม่านหมอก Chiang Dao นะครับเดี๋ยวเราให้ดูบ้านพักม่านหมอก Chiang Dao โฮมสเตย์ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สาม สี่ แปด เก้า แปดนู่นอยู่ด้านล่างเลย ก็คือ ถ้าหมอกไหลมาเนี่ยคือท่วมหมดเลยเนี่ย <laughs> มาแม่เดินดูสิ
เขาทำน้ำพริกขายกันเองเหรอเพราะมีน้ำพริก
ใช่พริกเขาเผ็ดด้วยนะ นู่นบ้านเราอยู่ข้างบนนู้น อ๋อมันมีฝั่งทางนู้นรู้สึกว่ามันจะมีร้านอะไรอยู่ เดี๋ยวลองเดินไปดูกัน มีร้านอาหารมีอะไรงี้ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เขา จะเปิดอยู่หรือเปล่า อุ๊ย <laughs> อุ๊ยทำไมทางเป็นอย่างเงี้ย ทางเดินได้ปะเนี่ย เดี๋ยวไปได้ด้านข้าง จะลื่นหัวแตก
อุ้ยดอกบัว
นะ อ๋ออืม เนี่ยพอเราเดินเข้ามาด้านใน <laughs> นั่นคือบ้าน นั่นคือแบบบ้านเราปะ ใช่ใช่ไหม โอ้หนุนต้องต้องไปทางนู้นอีก อ๋อเนี่ยเขาปิด เดินด้านล่าง ด้านล่างก็มีคือเป็นแบบบ้านโอโซนอ๋อบ้านโอโซนก็จะอยู่ด้านในด้านนี้หน่อย เหมือนด้านนู้นก็มี นู้นตรงนู้นก็มี โอ้โหเนี่ยตอนเช้าอ่ะตรงนี้น่าจะสวยนะ ถ้ามาถ้ามาดูใกล้ๆตรงนี้น่าจะสวยเนี่ยเพราะว่า มันก็จะลงมาตรงนี้พอดี โอ้โห โหแล้วมันจะอ้อมขึ้นไปบ้านเราได้หรือไม่
จะเดินขึ้น
บ้านดอยหมอก โอ้ นี่ไงบ้านเราอยู่แถวๆเนี้ย เนี่ย เนี่ยที่พักเรา เฮ้ยมันเดินขึ้นตรงนี้ได้นี่ ใช่ไหมเนี่ยมันเดินขึ้นตรงนี้ได้
มันไม่ใช่บ้านชาวบ้านเหรอ
นี่ไงก็ที่พักเราอยู่แถวเนี้ย
แล้วตรงนั้นไปไหน
ตรงนู้นก็ไม่มีแล้วหมดแล้วเนี่ย สุดแหละ ที่พักก็มีประมาณนี้แหละหมู่บ้านไปเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปด้านนี้
นี่มันบ้านคนป่ะ
ไม่มันมันเดินขึ้นไป ที่พัก ที่เราอยู่ได้นะ หรือเปล่า อันนั้นคือใช่หลังเราไหมไม่ใช่
ไม่ดู
ไปไปทางเดิมไป <laughs> ชิงย้อนกลับทางเดิมดีกว่า
มันถูก
เดี๋ยวงง โอ้ แต่ว่า ตอนสี่โมงห้าโมงเนี่ยเริ่มหาย เดี๋ยว ตอนเช้าต้องมาดูใหม่
ต้องรอฝนตก
คืนนี้ฝนตกแน่นอน อันนี้บ้านดอยหมอก ไปเดี๋ยวเดินกลับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าแบบ เป็นแบบแนวทางเล็กๆเผื่อว่าใครอยากได้บ้านอยู่โซนทางไหนก็ลองดูอันนี้ได้ก็จะมีเป็นแบบแต่ละบ้าน อยู่แต่ละโซน แล้วก็ เดี๋ยวอันสุดท้ายเดี๋ยวเราพาไปดูตรงบ้าน ระเบียง
นี่
ดาวที่เราพัก
ร้านอาหารที่เรากินอ่ะ
ไหน
เนี่ย ที่เรากินกลางวันอ่ะ บ้านเราอยู่แถวๆนี้แหละ ขึ้นตรงนี้เหรอ
<laughs> บ้าน ก็ไป
น้ำไหลปะ ลื่น
อ๋อนี่เขาทำเป็นบันไดเดินได้นั่นแหละ
ตก จริงเลย
ลงไปนู่น
เป็นร้านหมูกระทะนะ
แต่ว่าช่วงนี้เขาปิดหมดเลยเพราะว่าไม่
ไม่มีร้านท่องเที่ยว
มันไม่มีนักท่องเที่ยวมา ก็ใช้ชีวิต อยู่ปกติ เดี๋ยวพอแบบเริ่มหน้าฝนเนี่ยขนาดขนาดว่าไม่มีอ่ะรถก็เยอะอยู่นะ
อืม
รถจอดเยอะอยู่
แต่ถ้าความเจริญเข้ามาเดี๋ยวกลัวเหมือนแม่กำปอง แบบ มันโอเคแต่ว่ามัน วิถีชาวบ้าน
คืออันนี้มันก็ เงียบเงียบ สบายสบาย
นี่อันนี้น่า
<laughs> ดูจากถนนหนทางดู
อืม
ชิบชิบ นี่นะครับนี่นะครับ เราก็น่าจะ พาเดินชมประมาณนี้แหละอุ้ยมะม่วง เฮ้ยนั่น แก้มแดงแล้วอะ <laughs> มะม่วงแก้มแดงแล้วอะ
กินอยู่กินสุกเลย นี่ เหม็นมากเลยดอกมันเนี่ย เนี่ย
อืมเฮ้ยแต่มันสวยนะ อุ้ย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  ประมาณนี้นะครับทุกคน ไป เดินทางกลับ อันนี้ก็จะเป็นแบบการพาเดินชมบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับว่า ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่เลย เดี๋ยวกลับไปที่พักของเราไปกินข้าว
เจอตอน
เออ มีคนมาเจิมตอนที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ดูยาวเลย
ฝากรอยเท้าเอาไว้ไง โอ้ยเหลือหนัก แล้วเดินแบบว่าไม่ไหวแล้วเนี่ย สูงมาก
ออกกำลังกายเวอร์
เออ
ไหม อยู่
ไม่ใช่
ยังออกไม่เต็มดอกอ่ะ
เดี๋ยวใครไม่รู้ เอกอีเอกเอกอุ้ยกลิ่นหมูกระทะ
นี่ไงอันนี้ตูนหรือบอลไม่รู้
อ๋อ ตรงนี้เขาจะมีป้ายบอกด้วยทุกคน อันนี้คือบ้านนาเลาใหม่ อ๋อ ก็ อันเนี้ยคือเข้ามาจากถนนแหละใหญ่นะเนี่ยมาจาก Chiang Dao เราก็จะเข้ามาตรงนี้ บ้านแรกก็จะเป็นดาวล้อมดอยระเบียงดาว รักเรือนสุขหมอกอรุณแก้วทาดาว ทุ่งตะวันสายรุ้งปลายปลาย ดอย Chiang Dao ม่านหมอกโอโซนดอยนับดาวดอยหมอกหมอกแสงจันทร์ จิ๋วซอยล่าง ลีซูโฮมแม่เท่าสายหมอกสายลม อัตโฮมสเตย์หนึ่งอัตโฮมสเตย์สองแสงตะวันกลางหมอกสุมาลีก็จะลงไปด้านล่างนะฮะ อันนี้คือที่เรามาวันนี้เรามาพักอยู่ตรงนี้ระเบียงดาว นี่เลยนะครับ เนี่ยอันนี้คือทางเข้านะ ที่มาจากถนนใหญ่ ตอนนี้คือรถรถเขา น่าจะขับไปที่อื่นกันอยู่ ไป เข้าไป เออ
เดินขึ้นมาได้
อุ้ย อุ้ย คันนี้
อืม
อันนี้เป็นทางลงที่พัก ระเบียงดาวนะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดู จะลงมาจาก ลงมาจากถนน
ตามมาดูกันเลย
อีกที่หนึ่ง นี่ถึงแล้วไปเดินดูไปเดินดู
ว่าง
เขามีบ้านใหญ่ ห้อง ห้องเราก็พักได้สี่คนอยู่ นี่เลยนะครับเนี่ยบ้านระเบียงดาวก็จะมีแบบมีเต็นท์มีบ้านนะฮะ
ไม่มีคนนะ
เออ นี่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศ
เดี๋ยวสักครู่สือเข้าแล้วนะคะ
อ๋อครับ
อืม
ทานตัวไหนดีอะ
ที่ไหน
หน้าบ้านเหรอหน้าตัวเนี้ย
นี่นะครับระเบียงดาวก็จะมีแบบกาแฟมีอะไรเป็นมุมแบบเนี่ยมีมุมที่จะเห็นบรรยากาศนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับอันนี้คือโซนเมื่อสักครู่ที่เราเดินลงไปเนี่ยเราเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็เดินย้อนลงไปด้านล่างนะครับเนี่ย ไปแล้วก็แล้วก็เดินไปนู้นแล้วก็เดินอ้อมไปนู้น แล้วก็เดินย้อนกลับมา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดของที่พัก ที่นี่นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย